ทักทายคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะครับหน้าจอทีวี Nation ที วี ยี่สิบสอง ช่องทางออนไลน์ของเรา Nation ที วี Live ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับวันนี้หลายคนเป็นวันหยุดนะครับมาติดตามข่าวสารกันขอเริ่มต้นข่าวแรกคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ความแค้นฝังใจนะครับคือผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าตัวเองเคยถูกตบหัวเมื่อประมาณสองปีก่อนมาเมื่อคืนนี้เจอผู้ที่เป็นคนตบหัวตัวเองอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีสบโอกาสไปเอาปืนมายิงเขาตายหน้าร้านอาหารเลยนะครับเหตุการณ์นี้รายงานตั้งแต่ช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมาฮะตำรวจสภ.คลองหลวงรับแจ้งเหตุมีคนยิงกันเสียชีวิตหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งซอยเทพกุญชรสี่สิบสองจังหวัดปทุมธานีที่เกิดเหตุก็ไปพบศพนายสุรัตน์ดำชำไวยหรือบังแออายุสี่สิบปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณปลายคางเสียชีวิตอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนที่ร้านอาหารแห่งนั้นสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ครับนายดงเย็นอยู่เย็นอายุห้าสิบสองปีบอกว่าขณะเกิดเหตุนั่งรับประทานอาหารกันอยู่สามคนตัวผู้ก่อเหตุชื่อนายป้อมเขาบอกว่าเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ผู้ตายไปตบหัวเขาเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนน่าจะเป็นเหตุจากเรื่องผู้หญิง ตนมานั่งคุยแต่ไม่ได้กินอาหารแต่ปรากฏว่าคนก่อเหตุพอมาเห็นเนี่ยนะฮะขับรถช็อปเปอร์มามาทักทายคนในโต๊ะสักพักหนึ่งพอหลังจากสั่งข้าวเสร็จกลับไปเอาปืนจู่ๆก็มายิงเขาตรงนั้นเสียชีวิตเลยฮะ
รอบแรกเหมือนจะมาสั่งข้าวสั่งอะไรเงี้ยกะเพราหมูราดข้าวเจ้าของร้านบอกว่าอ๋อข้าวหมดแล้วบอกว่าไม่ไม่เป็นไรจะไป เดี๋ยวไปกินที่อื่นหรือไปซื้อที่อื่นนี่แหละแล้วก็ไปเลย
แล้วรอบสองที่ขับมาเขามาจอดตรงไหน
มามาจอดที่เดิมมันแหละ
หน้าร้านเลยใช้รถฮาร์เลย์ป่ะ
หน้าร้านเลย ใช่ครับ
ใช้ฮาร์เลย์ท่อดังเลย
อ่านั่นแหละก็เดินมาเลยเดินมาถึงคนตายแล้วพูดว่าไอ้มึงทำกูทำไมอะไรทำนองนี้แหละ
แล้วคุณตาได้ตอบอะไรไหมครับ
ไม่ได้ตอบเลย
ยิงเลย
ยิงเลย
เพื่อนผู้ตายอีกคนหนึ่งชื่อคุณวิชัยบอกว่านั่งกินกันอยู่สามคนเนี่ยก่อนหน้านี้คนที่มายิงก็มาซื้อข้าวแต่พอทำอะไรเสร็จขับรถออกไปกลับมาถามผู้ตายอีกครั้งว่าแอร์มึงทำกูทำไมจากนั้นเขาก็ยิงเลยอีกคนหนึ่งคุณวัชรพลอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนผู้ตายสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องเมื่อสองปีก่อนคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะไปว่าแฟนของผู้ตายจึงทำให้ผู้ตายเขาไปตบผู้ก่อเหตุเมื่อสองปีก่อน จากนั้นไม่ได้เจอกันอีกเลย พอมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อเหตุแล้วครับ
ป้อม
อ๋อคือคนก่อเหตุ
คน คนก่อเหตุเขาว่าแฟนของคน
อืมของคนตาย
ของของคนตายอ๋อแล้ว มัน
ใครเป็นคนตบอะ
ใครเป็นคนตบ
คนตายดิ
คนตายเป็นคนตบ
ตบป้อมเหรอ
เรื่องเรื่องนานยัง
นานหรือยังพี่เรื่องเนี้ย
นานแล้วเป็นปีสองปีแล้ว
แล้วคนคนตายทำทำงานอะไรพี่
เลี้ยงไก่ไม่ได้ทำอะไรครับเลี้ยงไก่อยู่บ้าน
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมเจ้าของร้านชื่อว่าคุณต้นนะฮะพอผู้สื่อข่าวไปถึงเนี่ยก็กำลังทำความสะอาดคราบเลือดเก็บข้าวของบริเวณที่เกิดเหตุจนเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าจังหวะที่ยิงกันในตัวเองไม่อยู่นะเพราะหลังจากคนก่อเหตุมาสั่งข้าวแต่ปรากฏว่าอาหารหมดเนี่ยเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสั่งที่อื่นก็เลยออกไปพอคนก่อเหตุออกไปเจ้าของร้านเขาก็ถึงเวลาต้องไปส่งอาหารด้วยก็เลยไม่ได้อยู่ช่วงที่เขายิงกันนะฮะแต่พอกลับมาถึงแล้วก็ตกใจแล้วลูกค้าบังแอเนี่ยก็รู้จักกันนะถูกยิงเสียชีวิตหน้าร้านตนเองขณะเดียวกันเจ้าของร้านก็บอกว่านายป้อมคนก่อเหตุเขาก็รู้จักด้วยปกติจะมาซื้อกับข้าวที่ร้านตัวเองนี่แหละสาเหตุก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรขณะนี้ตำรวจยึดรถช็อปเปอร์ยี่ห้อฮาร์เลย์เดวิสันสีแดงของผู้ก่อเหตุนะครับไปทำการเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะแล้วปรากฏนายป้อมเนี่ยประวัติอาชญากรรมก็ยาวเป็นหางว่าวมีทั้งเรื่องทำร้ายร่างกายพยายามฆ่ามีข่มขืนด้วยแล้วก็พรบอาวุธปืนตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายขณะเดียวกันล่าสุดวันนี้คุณผู้ชม สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายมูฮัมหมัดดำชวัยอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตนะฮะ เดินทางมารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม
เขาแยกบ้าน
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าแยกกับลูกชายอยู่ฮะ แล้วก็ไม่รู้หรอกเขาไปมีปัญหาอะไรกับใครลูกชายทำงานทั่วไปไม่ค่อยได้คุยกันต่างคนต่างทำงานแต่ปรากฏพ่อบอกมีลางบอกเหตุเมื่อหลายวันก่อน ได้ยินเสียงคนมาเรียกตัวเองหน้าบ้านแล้วก็เรียกว่าป๋าป๋า เวลาประมาณตีสองออกไปรอหน้าบ้านก็ไม่เห็นมีใคร จนกระทั่งลูกชายเสียชีวิตวันนี้ลูกชายมีภรรยาหนึ่งและลูกอีกหนึ่งภรรยาก็ไปทำงานต่างประเทศด้วยแล้วก็บอกว่าจริงๆลูกไม่เคยจะมีเรื่องกับใครนะส่วนใหญ่เป็นคนที่ให้มากกว่าอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์แค้นฝังใจก็ตำรวจกำลังเร่งตามตัวอยู่นะครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อุกอาจคุณผู้ชมเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับทั้งยิงแล้วก็เผารถในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้จังหวัดปัตตานีอำเภอปานาเระนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับเขากำลังจะสืบหาอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของการป่วนใต้หรือจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ส่วนตัวกันแน่ชวนไปดูคลิปกล้องวงจรปิดนะครับที่เขาจับภาพกันเอาไว้ได้ก็คือโจรสองคนเนี่ยนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จ่อยิงคนขับรถเสียชีวิตเท่านั้นไม่พอจุดไฟเผารถเขาจนมอดด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเวลาประมาณเที่ยงครึ่งพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ปานบุญทองผู้กำกับสภ.ปานาเระรับแจ้งเหตุมีคนยิงประชาชนและจุดไฟเผารถที่เกิดเหตุพบรถยี่ห้อ Isuzu D-Max ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งคันเลยนะฮะผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่านายฟีนายนาฟีมะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายนาฟีเนี่ยขับรถมากับภรรยาตัวเองกำลังจะกลับบ้านครับเพราะไปส่งลูกเรียนที่จังหวัดปัตตานีนะฮะบ้านอยู่สงขลาระหว่างทางคนร้ายไม่ทราบจำนวนตอนแรกนะครับขับรถจักรยานยนต์มาประกบใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่นายนาฟีหลายนัดจนเสียชีวิตจากนั้นจุดไฟเผารถเขาด้วยแต่โชคดีที่ภรรยาเนี่ยไม่เสียชีวิตเนื่องจากว่าหนีออกมาจากรถได้แล้วคนร้ายก็ไม่ทำร้ายภรรยาด้วยนะครับเบื้องต้นตำรวจยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการลอบสังหารได้ พันเอกเอกวริศชอบชูผลโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับเปิดเผยรายละเอียดนะฮะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลพ่อมิ่งคนร้ายมากันสองคนมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีแดงดำไม่ทราบหมายเลขเป็นยานพาหนะแล้วอาวุธที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นอาวุธสงครามนี่แหละเป็นจุดที่เขาต้องไปสอบสวนว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดจากเรื่องป่วนใต้หรือจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ส่วนตัว ส่วนภรรยาปลอดภัยเปิดประตูหลบหนีลงข้างทางได้ก่อนก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ตำรวจเก็บปลอกกระสุนสงครามที่ใช้นะครับไปไว้เป็นหลักฐานเพื่อเชื่อมโยงหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตึงเครียดไม่นับรวมเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ปานาเระแต่ตอนนี้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเป็นยุทธการปิดล้อมผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับแล้วคดีของการปิดล้อมครั้งนี้เนี่ยทำให้ตำรวจนะครับได้รับบาดเจ็บไปสองแล้วล่าสุดก็เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนด้วยยศจ่าสิบเอกนะครับเรื่องนี้ไล่เรียงกันคุณผู้ชมเป็นความคืบหน้านะครับเขาปิดล้อมมาเป็นเวลาสามวันแล้วที่พื้นที่บ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีตั้งแต่วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาสภาพพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ราบแต่เป็นพื้นที่ป่ารกทึบฮะเป็นทั้งป่ายางพาราและต้นไม้อื่นๆปฏิบัติการเจ้าหน้าที่บอกเป็นไปด้วยความยากลำบากระมัดระวังเต็มพิกัดเพราะคาดว่ายังมีสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงซุกซ่อนด้านใน มูลเหตุของการนำกำลังปิดล้อมเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งเบาะแสว่ามีกลุ่มติดอาวุธฮะเข้าไปชุมนุมรวมตัวกันในป่ายาง คาดว่าเป็นเครือข่ายของนายอับดุลการิมสตาปอผู้ต้องหาคดีความมั่นคงมีหมายจับจำนวนแปดหมายเชื่อมโยงกับเหตุวางระเบิดโรงไฟฟ้าประชารัฐชีวมวลที่อำเภอแม่ลานปัตตานีเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะฮะ ปฏิบัติการในวันแรกเนี่ยดุเดือดมากคุณผู้ชมวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเพราะมีเหตุการณ์ทั้งกับระเบิดเขวี้ยงระเบิดจากผู้ก่อความไม่สงบและยิงปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้จ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาว สังกัดบก.ควบคุมสี่อาการสาหัสฮะเสียเลือดจำนวนมากอวัยวะสำคัญเนี่ยเสียหายเคลื่อนย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แต่ล่าสุดก็สิ้นใจไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับครอบครัวก็อยู่ในอาการเศร้าเสียใจขณะเดียวกันยังมีนายทหารรวมถึงอาสาสมัครทหารพรานอีกหนึ่งคนรวมเป็นสองรายเนี่ยนะครับที่ยังคงได้รับบาดเจ็บและรักษาตัวอยู่ด้วยความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมครับพันเอกเอกวริศชอบชูผลโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบพื้นที่ได้เพราะเป็นป่าสวนยางค่อนข้างรกทึบมีร่องน้ำอยู่ด้านในด้วยการปิดกั้นพื้นที่ไม่มีปัญหาครับทุกฝ่ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่อยๆที่จะกระชับวงล้อมเข้าไปประชาสัมพันธ์ให้มีการมอบตัว ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังและไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจุด support site เป็นแหล่งกบดานของผู้ก่อการร้ายหรือไม่รอความชัดเจนแต่ล่าสุดเนชั่นทีวีเราคุยเพิ่มเติมกับแม่ทัพภาคที่สี่พลโทสารติสกุลตนาคท่านก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะตอนนี้ใช้เครื่องมือครับตรวจจับความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมของผู้ก่อความไม่สงบล่าสุดทราบว่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ในป่าเนี่ย สามถึงสี่ รายแล้วแล้วก็พาครอบครัวมาเกลี้ยกล่อมฮะผ่านเครื่องขยายเสียงพร้อมออกมามอบตัวตลอดเวลาแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นผลนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องปิดล้อมต่อไปแล้วก็กระชับพื้นที่ให้หดแคบลงมากขึ้นเรื่อยๆความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราติดตามในพื้นที่เพราะมีการแจ้งมาว่าในวันนี้ได้ยินเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะด้วยนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุพิชชารัตนะรายงานจากจังหวัดปัตตานีเชิญคุณสุพิชชาครับ
ค่ะคุณธีวัฒน์คะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะด้านหลังที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่มีการปิดกั้นถนนสายหลักนะคะเพื่อมีการตรวจสอบบุคคลที่จะเข้าไปในยังพื้นที่เป้าหมายและแน่นอนค่ะว่าพื้นที่เป้าหมายที่มีการปิดล้อมเมื่อสองวันที่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงมีการตรึงกำลังโดยรอบนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบและไม่อนุญาตให้ผู้ที่มาจากนอกพื้นที่เข้าไปในพื้นที่เป้าหมายของเจ้าหน้าที่นะคะขณะเดียวกันค่ะในช่วงเช้าวันนี้นะคะทางชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะคะทางทีมข่าวเราเองก็เข้าไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถึงในพื้นที่โดยตรงนะคะเราทำได้เพียงแค่สังเกตการพื้นที่โดยรอบอย่างที่บอกค่ะว่าจุดที่มีการปะทะกันเป็นถนนชลประทานนะคะซึ่งก็จะมีเส้นทางเข้าออกหลายพื้นที่เหมือนกันเจ้าหน้าที่จึงมีการบล็อกพื้นที่โดยแต่ละจุดที่เป็นทางแยกก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปตรวจสอบก่อนนะคะเพื่อไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นกังวลมากที่สุดก็คือว่าจุดที่มีการปิดล้อมปะทะกันนั้นนะคะไม่ใช่เป็นพื้นที่บนภูเขาเหมือนที่ผ่านมาแต่เป็นพื้นที่ราบนะคะเป็นป่าสวนยางแล้วก็ใกล้กับชุมชนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการตรวจสอบมากยิ่งขึ้นอีกแต่เมื่อเราสอบถามไปยังชาวบ้านที่อยู่ล้อมรอบพื้นที่นะคะก็บอกว่า การดูแลมาตรการก็ค่อนข้างที่จะเบาบางลงเมื่อเทียบกับสองวันที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนที่บอกว่าก่อนหน้านี้เกิดความเครียดตอนนี้ก็เริ่มมีสภาวะที่ดีขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการผ่อนปลนในบางจุดค่ะเหมือนกับที่ทางท่านแม่ทัพภาคที่สี่ยืนยันค่ะว่าตอนนี้ถ้าเป็นภาพรวมเจ้าหน้าที่เดิมทีที่มีการปิดกั้นในรัศมีเป็นกิโลนะคะแต่ตอนนี้ก็มีการกระชับพื้นที่ให้แคบลงและหลังจากนั้นก็จะใช้เทคนิคทางยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายและที่สำคัญที่สุดค่ะตลอดทั้งวันนี้นะคะก็ยังมีการประสานกับผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาในพื้นที่รวมถึงครอบครัวของผู้ต้องสงสัยที่คาดการว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุและกบดานอยู่ในพื้นที่มาพูดคุยทำความเข้าใจและหากเป็นไปได้ก็อยากจะทำความเข้าใจให้ออกมามอบตัวขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นกังวลของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็คือเรื่องของการปล่อยกระแสทางโซเชียลมีเดียออกมานะคะว่าจากเหตุการณ์ปะทะกันทางฝ่ายรัฐเองนะคะมีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นขณะที่ฝ่ายตรงข้ามก็มีการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเหมือนกันแต่ข่าวนี้ไม่มีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงแต่ในพื้นที่ต้องยอมรับค่ะคุณธีวัฒน์คะว่าชาวบ้านเองเวลาทางผู้สื่อข่าวเราไปสอบถามเขาก็จะถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
สรุปแล้วเนี่ยมีคนร้ายเสียชีวิตกี่คน
อืม
ซึ่งพอเราสอบถามกลับไปว่าทราบได้ยังไงว่ามีคนร้ายเสียชีวิตเขาก็บอกว่ามีการพูดกันมาแล้วก็ในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ก็จะมีข้อมูลออกมาว่ามีแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบถูกยิงเสียชีวิตถูกวิสามัญเสียชีวิตอันนี้เป็นข้อมูลที่ในพื้นที่มีการพูดคุยกัน
ครับครับ
แต่ทางหน่วยงานความมั่นคงเองก็ไม่ได้มีการยืนยันนะคะว่าจะมีผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ปะทะหรือไม่ค่ะคุณธิวัฒน์
คุณสุพิชาในประเด็นของที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอ้างว่าคนของเขาถูกวิสามัญเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้มีการวิเคราะห์ไหมครับว่าเหตุใดจึงมีข่าวออกมาในลักษณะนั้นเจตนาของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยต้องการอะไรจากการปล่อยข่าวแบบนั้นออกมา
ค่ะคือโดยปกติแล้วนะคะข้อมูลความเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมที่ก่อเหตุในพื้นที่อะค่ะการแบ่งลักษณะการแบ่งงานทำเนี่ยค่ะค่อนข้างชัดเจนค่ะถ้าหากว่าพื้นที่ตรงไหนเกิดเหตุขึ้นมานะคะเรื่องของข้อมูลข่าวลวงข่าวลือจะเกิดขึ้นไวมากเลยค่ะเช่นนี้ก็เหมือนกันทางฝ่ายความมั่นคงก็มีการวิเคราะห์มาตลอดนะคะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าจุดเกิดเหตุจุดตรงไหนก็ตามแต่ที่มันมีประเด็นที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ฝ่ายแนวร่วมตรงกันข้ามค่ะจะหยิบประเด็นนั้นนะคะขึ้นมาเพื่อสร้างความไม่วางใจให้เกิดขึ้นภายในชุมชนในพื้นที่เคสนี้ก็เหมือนกันค่ะเคสนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่มีการปิดล้อมพื้นที่กันค่อนข้างยาวนานนะคะถ้าหากว่าจำได้ในพื้นที่ของปัตตานีก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วก็มีการปิดล้อมกันเกือบเป็นสัปดาห์ค่ะถ้าเมื่อเทียบกับรอบนี้คือปิดล้อมกันมาวันนี้เข้าสู่วันที่สามจึงเป็นธรรมดาค่ะที่ฝ่ายตรงกันข้ามค่ะจะจะพยายามที่จะสร้างกระแสออกมาว่าเคสนี้มันเกิดอะไรขึ้นคนที่
อืม
มีการปะทะกันจะเป็นกลุ่มแนวร่วมจริงหรือไม่หรือจะเป็นชาวบ้านหรือจะเป็นใครตรงนี้มันคือเป็นจุดหนึ่งที่จะสร้างความคลางแคลงใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ครับ
แล้วจากนั้นมันจะเป็นลักษณะของการกดดันให้เจ้าหน้าที่เองอ่ะปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใดในพื้นที่ซึ่งตามหลักของฝ่ายความมั่นคงแล้วนะคะก็จะพยายามที่จะทำตามยุทธวิธีที่แบบเริ่มจากเบาไปหาหนัก
อืม
เพราะอย่างวันนี้ค่ะที่ทีมข่าวเราเข้ามาไปในพื้นที่นะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีการพยายามที่จะเจรจากันให้ได้แต่ถามว่าเจรจากับใครล่ะคะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีข้อมูลยืนยันค่ะว่า กลุ่มคนร้ายที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมายตรงนั้นน่ะคือใครแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงเองจะมีข้อมูลเชิงลึกนะคะว่าคนเนี้ยที่ได้รับข้อมูลว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่เป้าหมายแต่อย่างไรก็ตามแต่ตราบใดที่ยังไม่เข้าไปถึงพื้นที่เป้าหมายและล็อกตัวได้มันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดข่าวลือและข่าวลวงอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณนะครับคุณสุพิชาสำหรับการรายงานความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะได้รายงานให้คุณผู้ชมทราบกันต่อไปนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเหตุการณ์ปิดล้อมไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับอยากชวนไปมองในเหตุการณ์อดีตด้วยเพราะสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นคือเหตุการณ์ความสูญเสียนะครับครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นครั้งที่สามที่มีเหตุการณ์ปิดล้อมในลักษณะนี้นะครับเคยเกิดยุทธการต่างๆขึ้นมาในอดีตด้วยยกตัวอย่างให้ดูสักสามยุทธการก็แล้วกันยุทธการแรกคุณผู้ชมครับเรียกว่ายุทธการบ้านบือแนจือแรเกิดขึ้นสิงหาคมปีหกสามนะครับอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครั้งนั้นปิดล้อมพื้นที่นานกว่าสามวันเลยนะฮะกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในครั้งนั้นถูกวิสามัญไปเจ็ดรายมีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ซึ่งเป็นประธานสวคนที่หนึ่ง ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเป็นรองแม่ทัพภาคที่สี่ครั้งนั้นยุทธการที่สองครับกันยายนปีหกสี่ยุทธการฮูแตยือหล่ออำเภอบาเจาะนราธิวาสปิดล้อมพื้นที่นานเจ็ดวันครับกลุ่มก่อความไม่สงบถูกวิสามัญไปหกรายฝ่ายเจ้าหน้าที่ครั้งนั้นสูญเสียไปสองรายฮะและถูกดักโจมตีระหว่างถอนกำลังด้วยมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอีกหลายนายครั้งนั้นพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็นำมาสู่ยุทธการปัจจุบันนี่แหละครับบ้านคลองช้างกรกฎาคมหกเจ็ดที่อำเภอโคกโพปัตตานีฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบเขาอ้างนะครับว่าเสียชีวิตไปแล้วสามรายแต่ยังไม่ยืนยันแต่เจ้าหน้าที่ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสองนายการปิดล้อมเข้าสู่วันนี้วันที่สามแล้วมีพลโทสารติสกุลตนาคเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ก็ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามยุทธการนี้อย่างใกล้ชิดหวังว่าจะไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในจังหวัดภาคตะวันออกน่าเป็นห่วงนะครับทั้งในจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดโดยเฉพาะจังหวัดตราดต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงในรอบประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่อำเภอเขาสมิงเพราะเป็นพื้นที่ซึ่งติดกับเขาด้วยแล้วก็ติดกับแม่น้ำพอแม่น้ำเอ่อล้นก็เข้าท่วมพื้นที่ประชาชนพอน้ำบนเขาไหลหลากลงมาก็กระทบประชาชนไปอีกด้วย ชวนไปดูกันหน่อยที่จังหวัดตราดนะครับภาพมุมสูงจับเอาไว้ได้ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าถนนสายเล็กๆเนี่ยตอนนี้ถูกตัดขาดไปหมดแล้วนะครับขณะเดียวกันถ้าสังเกตสีน้ำก็จะเห็นว่าเป็นสีขุ่นแดงเนื่องจากเป็นกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวบริเวณตลาดสดเทศบาลเขาสมิงถูกน้ำท่วมนะครับจนทำให้ประชาชนต้องเก็บข้าวของเอาไว้ในที่สูงแล้ว เนื่องจากบริเวณดังกล่าวติดอยู่กับแม่น้ำเขาสมิงนะครับขณะเดียวกันยังมีพื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงที่ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันหนักที่สุดคือพื้นที่บ้านสีบัวทองฮะถนนสายสีบัวทองบ่อไร่ถูกตัดขาดรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้จากบริเวณแยกสีบัวทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งจังหวัดตราดระยองสระแก้วก็นำเรือท้องแบนมาช่วยประชาชนที่อยู่ภายในนั้นเนี่ยจำนวนหลายหลังคาเรือนบางรายตอนนี้ขาดอาหารการกินเนื่องจากน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงกลางคืนน้ำมาเร็วจนไม่สามารถเตรียมตัวได้ทันบางคนบอกว่าตอนนี้บ้านของตัวเองเนี่ยน้ำท่วมสูงไปถึงระดับคอแล้วครับ
ท่วมท่วมท่วมระดับไหน คอเลยเหรอ
ขณะที่ในพื้นที่ของจังหวัดตราดยังคงมีฝนตกโปรยปลายนะครับสาเหตุเกิดน้ำท่วมครั้งนี้เป็นเพราะน้ำป่าสะสมไหลลงมาจากเขาบรรทัดก่อนจะไหลลงสู่คลองต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลองบ่อไร่คลองสโหนหรือคลองสตอเป็นต้นขณะเดียวกันไปดูบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนบ้างคุณผู้ชมเราไปดูในพื้นที่ของน้ำในคลองสมิงด้วยนะครับก็ลงไปพื้นที่เขตตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมีชาวบ้านท่านหนึ่งชื่อคุณพรทิพย์ได้รับผลกระทบนะฮะบอกว่าตอนนี้เตรียมการรับมือเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนกระทั่งในช่วงเช้ามืดระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นอย่าง
การยังไง ครับ
เตรียมยกของ
รวดเร็ว มีความสูงเกือบห้าสิบเซนติเมตรยังไม่รู้ว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นสูงอีกเท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ยกของขึ้นที่สูงเท่านั้นครับ
อืม
ตอนนี้ก็เตรียมยกของขึ้นที่สูง
อือฮึ
เนี่ยก็มีเครื่องซักผ้าตู้เย็น
ครับ
จ้ะ แล้วก็เสื้อผ้าป้าก็ต้องอยู่ข้างบนกันนะ
อืม อืมมีอยู่กันกี่คนครับ
ตอนนี้ก็อยู่กัน คนโตก็สามคนเด็กอีกสองคน
อืมแต่ไม่ได้ย้ายออกไปไหน
ไม่ได้ย้าย
แม้บางจุดจะเริ่มคลี่คลายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าระดับน้ำท่วมที่ถนนแล้วก็ในพื้นที่ชุมชนยังคงหนักอยู่พอสมควรวันนี้เองคุณผู้ชมครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในสองจังหวัดคือจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดชวนไปดูที่จันทบุรีฮะแม้ระดับน้ำจะไม่น่าเป็นห่วงแต่ก็มีผู้ได้รับผลกระทบต่างก็รู้สึกดีใจและขอบคุณกับการลงมาช่วยเหลือของภาครัฐในครั้งนี้ครับ
ที่ผ่านมาก็
ยายดีใจมาก ก็คืออย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระ เออใช่ใช่ ขอโทษนะน้ำ ตาไหล ภูมิใจ ก็รู้สึกดีค่ะ ขอบคุณมากเลย ค่ะ เวลาลำบากไม่ต้องแบบออกมาพอพอช่วยได้
สำหรับภาพรวมของจันทบุรีคุณผู้ชมครับได้รับความเสียหายในพื้นที่ สี่ อำเภอนะฮะส่งผลกระทบต่อประชาชน สิบหก ตำบล เจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน เจ็ด ชุมชน สามหมื่นสามพัน กว่าครัวเรือนครับพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบไปกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไร่ร้อยเอกธรรมนัสก็มอบน้ำดื่มพร้อมถุงยังชีพกว่า หนึ่งพัน ชุดให้กับชาวบ้านที่จังหวัดจันทบุรีขณะเดียวกันจังหวัดตราดร้อยเอกธรรมนัสถึงขั้นเปิดเผยว่าถือเป็นจังหวัดที่น้ำท่วมใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อีกทั้งปีนี้ปริมาณน้ำฝนก็ตกลงมามากทำให้ระบายน้ำออกไม่ทันสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ
มาถึงจังหวัดตราดซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่น้ำท่วมในรอบประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ปีนี้ปริมาณฝนที่มันตกลงมานะครับมากทำให้ระบายน้ำนะครับออกไม่ทันนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดณเวลานี้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็ช่วยเหลือพี่น้องที่รับผลกระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในอำเภอเขาสมิงในเวลานี้ถือว่าเป็นวิกฤตถนนหลายสายนะครับถูกตัดขาดการสัญจรลำบากนะครับทางท่านผู้ว่าราชการตลอดจนถึงพี่น้องผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ร่วมมือกันในส่วนของกระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานนะครับผมได้สั่งการให้ทางท่านอธิบดีรองอธิบดีลงมาในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน ในการประเมินสถานการณ์ที่จะแก้ไขปัญหา
คือพอน้ำมันท่วมแบบนี้นอกเหนือจากการระบายก็ต้องหาที่เก็บน้ำนะครับเดี๋ยวจะขอใช้พื้นที่ประมาณ ห้าพัน ไร่จะสามารถเก็บน้ำได้อีกปริมาณเกือบ ห้าสิบ กว่าล้านลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเป็นจำนวนมากฝนตกหนักตอนนี้เนี่ยก็ไปพึ่งอ่างเก็บน้ำกันแต่จังหวัดตราดมีเจ็ดแห่งผู้กองธรรมนัสบอกว่าเต็มหมดแล้วสี่เหลืออีกสามซึ่งกำลังจะล้นสปริงเวย์เราก็ต้องบริหารจัดการให้ได้ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มก็มั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์น้ำทั้งสองจังหวัดนี้ได้ก็ให้กำลังใจนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้หวังว่าเราจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จันทบุรีเขาบอกให้จับตาหกโมงเย็นวันนี้เป็นเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูงที่สุดถ้าน้ำไม่ท่วมเพิ่มก็จะผ่านพ้นจุดวิกฤตไปได้ เหลือเวลาอีกถึงไม่หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับที่จะถึงคิวการอ่านคำวินิจฉัยของพรรคก้าวไกลในคดียุบพรรคนะครับล่าสุดความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลเองในหน้าเพจ Facebook เชิญชวนให้ประชาชนซึ่งก็เป็นแฟนคลับของพรรคตนเองได้ร่วมกันสวมใส่เสื้อที่มีตราสัญลักษณ์พรรคและล่าสุดก็ยังมีการจัดบรรยายในวันเดียวกันกับวันที่อ่านคำวินิจฉัยโดยผู้ที่จะบรรยายพิเศษคืออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับกำหนดเวลา เจ็ด สิงหาคม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนรับฟังคำวินิจฉัยเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมรับฟังในหัวข้อศาลรัฐธรรมนูญกับการยุบพรรคการเมืองขณะเดียวกันเพจ Facebook ของพรรคก้าวไกลยังระบุว่าเรียนประชาชนที่เคารพเนื่องจากวันที่ เจ็ด สิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ศาลนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคในข้อหาล้มล้างการปกครองในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญผู้เป็นเจ้าของประเทศและเจ้าของพรรคก้าวไกลทุกคนร่วมฟังคำวินิจฉัยพร้อมกันณอาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคก้าวไกลตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปและจะมีกิจกรรมต่อเนื่องไปจนถึงเวลาสามทุ่มด้วยนะครับความเคลื่อนไหวของคนในพรรคก้าวไกลอย่างล่าสุดคุณสิริกัญญาตันสกุลครับนักข่าวก็ถามว่ามีการเตรียมความพร้อมเอาไว้อย่างไรเพราะดูจากสัญญาณที่พรรคส่งมาเนี่ยเอ๊ะเตรียมพร้อมเหมือนพรรคจะโดนยุบแล้วหรือเปล่า คุณสิริกัญญาบอกว่าจริงๆพรรคก้าวไกลก็มีข้อสรุปในเรื่องของการเตรียมพรรคใหม่เอาไว้แล้วด้วยแต่ก็ยอมรับว่าเตรียมไว้บางส่วนไม่อยากให้กลายเป็นลางที่ไม่ดีแต่ก็มีการเตรียมเอาไว้ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจริงๆก็พร้อมที่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับขณะเดียวกันยังไม่มีการเตรียมการถึงชื่อพรรคใหม่เมื่อถามว่าคุณสิริกัญญาพร้อมไหมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป บอกว่าหากท้ายที่สุดพรรคตัดสินใจเสนอชื่อตนและสมาชิกพร้อมจะเลือกตนก็คิดว่าเป็นมิติใหม่ที่ดีเพราะหากประเทศไทยมีผู้นำพรรคเป็นผู้หญิงมากขึ้นนอกจากจะเป็นการมีตัวแทนของประชาชนของทุกฝั่งทุกเพศทุกวัยแล้วเนี่ยนะฮะยังมีมุมมองใหม่ๆต่อการเมืองที่อาจจะแตกต่างจากผู้นำทางการเมืองที่เป็นผู้ชายจึงคิดว่าจะสร้างมิติใหม่ให้กับการเมืองไทยได้แล้วจะต้องให้ทางพรรคเป็นคนสรุปด้วยนะครับขอปิดท้ายเรื่องของคดียุบพรรคก้าวไกลคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าถ้ามีการยุบพรรคกันอีกครั้งเนี่ย ทางประชาคมโลกจะว่าอย่างไรลองไปฟังอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแกนนำคณะก้าวหน้านะครับเปิดเผยไว้ในเรื่องนี้ว่าถ้าสมมติมีการยุบพรรควันที่เจ็ดสิงหาคมจริงๆอาจจะมีแถลงการจากประชาคมโลกมาด้วยเพราะล่าสุดคุณช่อพนิกาวานิชก็เปิดเผยว่าถ้ายุบก้าวไกลประเทศต่างๆออกแถลงการแน่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับอะไรและมีการเคลื่อนไหวมาเป็นระยะหนึ่งแล้วประเทศเหล่านั้นบางประเทศเคยเตือนไทยมาตรงๆว่าถ้ายุบรอบนี้จะมีแถลงการออกมาแน่นอนคุณช่อพนิกาวานิชพูดแบบนั้นแต่ก็เชื่อนะครับว่าจะไม่มีผลกระทบถึงขั้นที่โดนมาตรการที่เป็นรูปธรรมจากนานาประเทศอีกเรื่องหนึ่งที่กระทบแน่คือไทยนั้นเสนอตัวเป็นตัวแทน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในระหว่างประเทศคดียุบพรรคก้าวไกลไปโยงกับประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีความอ่อนไหวในสายตาต่างประเทศด้วยเช่นกันรอติดตามวันที่เจ็ดสิงหานะครับ